ความวิตกกังวลเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นกับทุกคน ซึ่งจะส่งผลกับชีวิตของคนในทุกๆด้านเลยนะคะ และถ้าคุณเคยรู้สึกกังวล เมื่อรู้ว่าอาจจะต้องสูญเสียสิ่งที่รัก หรือนอนไม่หลับในคืนก่อนที่จะต้องทำงานสำคัญคุณจะรู้ซึ้งว่าความวิตกกังวลสามารถทำให้แม้กระทั่งคนที่เข้มแข็งที่สุดเนี่ยก็ล้มไม่เป็นท่ามาแล้วค่ะ และเมื่อความวิตกกังวลเกิดขึ้นกับใคร จะทำให้คนคนนั้นเกิดความเครียด ระดับความรุนแรงก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละคนค่ะ หากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณทำให้คุณต้องตอบสนองอย่างไม่เป็นมิตร สภาวะเช่นนี้มักจะก่อให้เกิดความกังวลได้ โดยจะแสดงออกทางร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นเหงื่อออก การพูดตะกุกตะกัก หัวใจเต้นรัว หายใจเร็ว หรือบางครั้ง ถ้าเป็นรุนแรงมากบางคนกังวลถึงขั้นเป็นลมได้เลยนะคะ และถ้าเกิดขึ้นซ้ำๆ คุณจะต้องหาวิธีการจัดการกับความกังวลได้แล้วค่ะ จริงๆ พวกเราเองก็คงอาจจะเคยได้ยินวิธีการรับมือจากความกังวลด้วยกันหลากหลายวิธีนะคะ อย่างเช่น อาจจะลดความเครียดเป็นประจำ หรือว่าอาจจะนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของการรับประทานอาหาร การออกกำลังกายอย่างนี้เป็นต้นค่ะ มันก็จะมีเทคนิคที่แตกต่างกันออกไป แต่วันนี้เราจะใช้วิธีการลดความกังวลใน1นาทีค่ะ วิธีการนั้นนะคะก็คือการหัวเราะค่ะ ให้ตัวเองหัวเราะออกมาดังๆ การหัวเราะเป็นวิธีง่ายๆ แต่ได้ผลที่ช่วยลดความกังวล ทำให้คุณลืมทุกสิ่งทุกอย่างได้ ยามที่เราหัวเราะ ร่างกายจะหลั่งสารเอนโดรฟิน ซึ่งจะช่วยคลายความตึงเครียดของเส้นประสาท แม้จะอยู่ในห้วงภาวะวิตกกังวลอย่างรุนแรง เวลาที่เราได้หัวเราะออกมาดังๆ เราก็จะลืมสิ่งที่หวั่นวิตกไปเลย เพราะความกังวลเป็นเรื่องของสภาวะจิตใจค่ะ วิธีเดียวที่จะเอาชนะมันได้ ก็คือต้องหลุดตัวเองออกจากสภาวะนั้นๆค่ะ นอกจากในเรื่องของการหัวเราะแล้วนะคะ ยังมีอีกทางนึงค่ะ นั่นก็คือการเผชิญหน้า มีหนทางเดียวที่เราจะรับมือกับความกลัว ความกังวลได้ นั่นก็คือต้องเผชิญหน้ากับมันค่ะ หากมีบางสิ่งบางอย่างที่เราเคยกลัว เราไม่กล้าทำ และก็ไม่กล้าที่จะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ เวลาที่เราต้องทำอะไรใหม่ๆ เรามักจะกลัวเสมอใช่ไหมคะ ก็ให้ลองไปเลยค่ะ ลองเป็นครั้งแรกอาจจะยังกังวลอยู่ ก็ให้ลองทำสิ่งนั้นซ้ำๆจนเกิดความเคยชิน แล้วหลังจากนั้นเราก็จะไม่กลัวอีกต่อไปค่ะ ควรยอมรับในแบบที่คุณเป็นเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วคุณก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วความวิตกกังวลมันไม่ได้ใช่มีเรื่องใหญ่โตอะไร มันเกิดขึ้นจากสมองและจิตใจของเราที่รู้สึกว่าเรากลัวสิ่งนั้นไปก่อนค่ะ แม้ว่าความรู้สึกวิตกกังวลมันจะดูน่ากลัว แต่มันก็ไม่เคยทำร้ายใครนะคะ มันเป็นเพียงปฏิกิริยาป้องกันพื้นฐานของเราเอง ก็คือเรากลัวเรากังวล เพราะว่าเรากลัวว่าถ้าเราไปเผชิญหน้าเราอาจจะได้เจอกับอันตราย หรือเราอาจจะต้องอาย หรือเราอาจจะต้องกลัวว่าเราทำไม่ได้ ทุกอย่างมันอยู่ที่จิตใต้สำนึกของเราที่เราคิดและกลัวไปเองค่ะ เพราะฉะนั้นก็ลองดูนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าเจอสถานการณ์ข้างหน้าเราจะสามารถรับมือกับความกลัวและความกังวลได้หรือไม่ค่ะ และสำหรับคนที่ชอบแนวคิดในการพัฒนาตนเองแบบนี้ก็สามารถเข้าไปดูหัวข้ออื่นๆในช่องครูเก๋สเตชันพอดแคสต์ได้เลยนะคะ และขอบคุณที่ support กำลังใจด้วยการกดติดตามค่ะ ใครมีคำแนะนำดีๆ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ครูเก๋รออ่านคอมเมนต์ของทุกคนอยู่นะคะสำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้ สวัสดีค่ะ